เฟรเซอร์ พร็อพเพอร์ตี้ ประเทศไทย ประกาศจัดประกวดวงดนตรี We Play Together ร้องด้วยกัน เล่นด้วยกัน อบอุ่นไปด้วยกัน โดยมีนายสมบูรณ์ วสินชัชวาล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านการเงิน บริษัท เฟรเซอร์ พร็อพเพอร์ตี้ ประเทศไทย จำกัด มหาชน คุณหนึ่งจักรวาล และคุณเอกนักร้องนำจากวงซีซั่นไฟว์ ร่วมพูดคุยบนเวที สำหรับ We Play Together ร้องด้วยกันเล่นด้วยกัน อบอุ่นไปด้วยกัน เป็นโครงการประกวดวงดนตรีสำหรับเยาวชนคนรุ่นใหม่ ที่มีใจรักในเสียงดนตรี โดยจะแบ่งการประกวดออกเป็น สอง รุ่น ได้แก่ มัธยมปลายและอุดมศึกษา ผู้เข้าประกวดต้องนำเสนอเพลงแนวอบอุ่น ชิงทุนการศึกษารวมกว่า สี่แสน บาท และโอกาสพัฒนาทักษะกับศิลปินชื่อดัง สามารถสมัครได้แล้ววันนี้ถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์
ครับผมครับก็ก็วันนี้นะครับเราเราขอแถลงข่าวนะครับ งาน Frasers Property Present We Play Together ร้องด้วยกันเล่นด้วยกัน อบอุ่นไปด้วยกันนะครับ ก็เป็นแคมเปญสำหรับการจัดประกวดการแข่งขันวงดนตรีนะครับ ร้องเพลงอบอุ่น แล้วก็ทำเพลงมานะครับเข้ามาประกวดกับเรานะครับ ก็เพื่อ Frasers Property นะครับพยายามที่จะสร้างสรรค์พื้นที่นะครับให้ประสบการณ์ชีวิตที่ดีคงอยู่สำหรับลูกค้าทุกคนที่เข้ามาอยู่ร่วมอาศัยกับเราครับนั้นเราพยายามที่จะเสนอให้กับคนรุ่นใหม่นะครับได้รู้จัก Frasers Property ของเรามากขึ้นนะครับ โดยการที่เราต้องการให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีนะครับโลกที่ดีนะครับเริ่มต้นด้วยชีวิตที่ดีนะครับก็อาศัยกับเรานะครับ Frasers Property ก็ฝากเชิญน้องๆนะครับฟอร์มทีมกันเข้ามานะครับเข้ามา สมัครแข่งขันวงดนตรีนี้นะครับก็เงินรางวัล รวมทั้งหมดเกือบ สี่แสน บาทด้วยกันนะครับก็มาช่วยกันเยอะๆครับผม
วันนี้เราเราเปิดรับสมัครสองรุ่นนะครับใช่ไหมครับมีทั้งมัธยมตอนปลายแล้วก็อุดมศึกษาผมเชื่อว่า ในยุคนี้ครับเด็กไทยทุกคนมีฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาผมว่าเทียบเท่าต่างชาติได้เลยผมเชื่อว่าเด็กไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับอยากให้ทุกคนมาแสดงฝีมือกันเยอะๆไม่อยากให้เล่นกันอยู่ที่บ้านเล่นกับเพื่อนอยู่ที่บ้านนะครับเรามาแสดงศักยภาพของเราถ้าเราคิดว่าเฮ้ยเรามีฝีมือเราอยากมาเปิดประสบการณ์อย่างน้อย เราได้เจอเพื่อนใหม่ได้เจอเพื่อนใหม่ต่างโรงเรียนต่างหน้าตากันเอ่อได้ ได้พูดคุยกันภาษาดนตรีภาษาดนตรีมันอาจจะ
อ่า
เจอกันยากบางทีถ้าเราอยากเล่นดนตรีให้ให้เก่งๆเราต้องเจอเพื่อนเจอวงเยอะๆเจอ เจออ่าแนวไอแนวคิดไอเดียใหม่ๆจากวงต่างๆบางทีดนตรีมันมีหลากหลายแนวครับมันมีทั้งร็อกป๊อป อาร์ แอนด์ บี T-pop อะไรเงี้ยเรามาเจอกันแล้วพูดคุยกันภาษาดนตรีผมว่าสนุกครับอย่างเงี้ยเราได้ประสบการณ์ตรงจากการเล่นดนตรีของเราครับ
ครับแล้วแล้วก็นอกจากนี้จริงนะครับเรายังมี mentor ให้ด้วยนะครับสำหรับวงที่ผ่านการคัดเลือกเข้ามานะครับก็จะมี mentor ทั้งหมดสามท่านด้วยกันนะครับเนี่ยนะครับมีคุณเอกซีซั่นไฟนะครับก็มีคุณคโตะลิปตาแล้วก็คุณมินไททศมิตรนะครับก็จะถือเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับได้รับคอมเมนต์จาก commentator นะครับเดี๋ยวฝากคุณเอกพูดหน่อยครับ
ก็ ต้อง train ให้ถูกใจกรรมการนะครับผมก็ต้องก็ต้องก็ต้องดูว่าพี่หนึ่งเนี่ยชอบอะไรเขามีเกณฑ์การตัดสินยังไงอะไรเงี้ยครับเราก็จะใช้ประสบการณ์ของเราที่ที่เป็นศิลปินมาก็ถ่ายทอดให้กับน้องๆครับแล้วก็ช่วยดูเรื่องของการ เอ่อผมน่าจะเป็นน่าจะเป็น part ที่เป็นขับร้อง นะครับเป็นเสียงร้องเป็นการเป็นเรียกว่าเป็น voice mentor อะไรเงี้ยเป็นหลักครับก็จะดูรวมๆด้วยว่า อย่างที่บอกครับทำยังไงถึงจะจะเอาชนะใจกรรมการได้ครับผม
ตอนนี้เยอะมากครับอย่างรายการที่ทำล่าสุดเป็นชิงช้าสวรรค์ แปลกใจมากที่เด็กมัธยมนักมัธยมต้นนะครับ
มัธยมต้นอ๋อ
แต่ฝีไม้ลายมือผมว่าเทียบเท่ากับ มืออาชีพเลย
มืออาชีพ
คือเขามีเวลาฝึกซ้อมในขนาดนี้ถือว่าไม่ไม่ธรรมดาผมเห็นแค่เด็กๆแค่มัธยมต้นผมรู้สึกว่าประหลาดใจแล้วว่าโอ้โหเด็กไทยสมัยนี้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาคือเทียบเท่ามืออาชีพได้เลยถ้าวันหนึ่งเขาสามารถ
ครับ ครับ
เล่นในแบบที่เขาเล่นในวันนี้นะครับแล้วสามารถทำเพลงเองได้แล้วยังเล่นได้อย่างนี้นะโอ้โหนั่นคือแบบมหัศจรรย์มากคือถ้าเทียบเท่ากับยุคยุคเราเนี่ยเรากว่าจะหาประสบการณ์แต่ละที่ได้เราต้องออกไปเล่นนะครับ
ครับ
กว่าจะมีตำราแต่ละเล่มคือยากมากแต่
ครับ
แต่ยุคนี้มีเปิดโซเชียลดูได้แล้วเราก็เห็นว่าโอ้ใครเป็นยังไงใครเล่นยังไงมันมีการเรียนเยอะแยะมากมายเลย
ครับผมก็ทีมสามารถฟอร์มทีมได้ตั้งแต่สามถึงแปดคนนะครับเราเราแบ่งการรับสมัครเป็นสองรุ่นด้วยกันนะครับก็คือจะเป็นรุ่น High School นะครับก็คือตั้งแต่มัธยมปลายหรือเทียบเท่าขึ้นไปนะครับหรือจะอีกรุ่นหนึ่งนะครับเราเรียกเป็น University Class นะครับก็เป็นตั้งแต่มหาวิทยาลัยแล้วก็อุดมศึกษาเทียบเท่ากันขึ้นไป ทีมจริงๆอย่างที่มีการคุยกันนะครับบางคนมีถามเข้ามาว่าถ้าเกิดมีการผสมข้ามรุ่นกันได้ไหมนะครับก็ถ้าผสมข้ามรุ่นกันเราก็ขออนุญาตนับคนที่มีอายุสูงสุดในรุ่นนะครับเป็นรุ่นนั้นไปนะครับนั้นก็ถ้าอย่างที่คุณหนึ่งจากวันให้ไว้เด็กมัธยมต้นถ้าอยากฟอร์มทีมกันแล้วจะมาแข่งกับเด็กมัธยมปลายก็ก็ได้นะครับจริงๆเราเราเราไม่ได้จำกัดนะครับขอให้สมัครกันเข้ามาเยอะๆครับอ่าจริงๆก็ในในคณะกรรมการเองก็มีมีตัว Executive Producer ของค่ายค่ายเพลงด้วยนะครับนั้นถ้าถ้ามีมีฝีมือจริงนะครับก็เดี๋ยวมีโอกาสแน่นอนครับผม
ครับผมสำหรับ We Play Together นะครับไม่ได้มีบ่อยๆที่เราจะมี เวทีการประกวด เป็นพื้นที่ให้น้องๆได้มาแสดงความสามารถกันนะครับไม่ได้มีบ่อยๆครับเพราะฉะนั้นอยากเชิญชวนนะครับให้ น้องๆนะครับทั้งสองรุ่นนะครับรุ่นอุดมศึกษาแล้วก็รุ่นมัธยมปลายนะครับผมเข้ามา อย่าเรียกได้ว่ามาแข่งขันเลยเรียกได้ว่ามาสนุกกันดีกว่าแล้ว
อืม
อ่า
แล้วเราเราได้มาแชร์ประสบการณ์ทางด้านดนตรีกันนะครับ เข้ามาเอ่อสมัครเข้ามาได้นะครับ อยากให้มากันเยอะๆนะครับ
เอ่อโหดไหมส่วนส่วนใหญ่ <laughs> ส่วนใหญ่เท่าที่เจอน้องๆเขาจะบอกว่าโหดกันแต่คือเราเราตั้งใจที่อยากจะพัฒนานะครับเด็กๆว่า ที่การเล่นดนตรีเราเรารู้นะน้องๆเล่นอะไรเราเราเรารู้นะว่าเล่นไปถึงไหนเล่นคอร์ดอะไรเล่นคีย์อะไรเราเรารู้หมดแต่แค่เราอยากมาเติมเต็มในส่วนที่น้องอาจจะขาดประสบการณ์ต่างๆเนี่ยที่เราผ่านมาเราอยากบอกว่าแนวเพลงแบบนี้เพลงแบบนี้เติมตรงนั้นสิลูกเติมตรงนี้สิลูกอะไรเงี้ยแล้วมันจะทำให้วงดีขึ้นเราหาเหมือนเราเหมือนมาหาอะไรนะครับประสบการณ์อย่างหนึ่งแล้วก็มาหาแนวทางของวงมาหาว่าเราต้องการแบบไหนเราชอบเพลงแบบไหนแล้วเพลงแบบนี้สามารถผสมกับเพลงแบบนี้ได้เหรอหาตัวตนให้เจอสิ่งที่สำคัญของการเล่นดนตรีนั่นคือหาตัวตนให้เจอนะเราจะมาช่วยหาตรงนั้นด้วยครับ